สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน Brave Browser นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ปิดเจ้าปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ หรือว่า Brave Reward นะครับอ่าบางทีเพื่อนๆอาจจะรำคาญแล้วไปเผลอกดโดนนะครับ วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดเบราว์เซอร์ Brave ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นให้ไปที่เมนูขีดขีดสามอันตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้
Okay.
และก็กดไปที่การตั้งค่านะครับ หรือว่า Setting ในหน้านี้ให้สังเกตตรงเมนูที่สองนะครับ ลักษณะที่ปรากฏหรือที่เป็นรูปไอคอนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆแตะลงไปได้เลย ทางด้านขวาเขาจะเปลี่ยนไปนะครับ ให้เพื่อนๆหาคำว่าแสดงไอคอน Brave Reward ตรงนี้นะครับ เมื่อเจอแล้วให้เรากดไปที่ทางด้านหลังได้เลย ให้กลายเป็นสีเทาๆแบบนี้ ชึบ และลองสังเกตดูไอคอนทางด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะถูกลบออกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ในหน้านี้เพื่อนๆก็กดปิดไปได้เลย แล้วก็กลับไปใช้งาน Brave ได้ตามปกติเลยครับผม โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ